โรงพยาบาล
นี่ครับผล
ก็เลย
ผลประกอบการของการทำนาปีนี้ครับ แต่ก็คือมาตรฐานของดินที่เราเตรียมไว้ทำไว้ทุกๆปีสะสมมาเรื่อยคือคุณภาพดินมันดีครับ ก็ข้าวก็สวยขึ้นทุกๆปีครับ ปีนี้สวยมากไปหน่อยล้มระเนระนาดเลย ไป
อันนี้โอ้นี่ใช่ไหมนี่ใส่บูทก่อน
นี่ไว้ดิตก นี่ครับ เดินยากหนึ่งข้าวลงมา ปิดทางเดินครับตัวนี้ <laughs> โอ้โอ้โอ้ เออ ดูครับ ลงมาปิดทางเดิน
ล้มใส่หมดเลย
โอ้แต่กล้วยสวยจริงๆครับ นี่ก็ฝนตกปรอยๆเพิ่งหยุดไปครับ นี่ครับคุณภาพของข้าวของเรา สวยทุกปีฮะไม่ต้องห่วง
นี่ ฟางไม่ได้อัดออก ปีนี้จะหว่านหนากว่าทุกปีเพราะว่าให้เขา
ปุ๋ยอินทรีย์ล้วนๆครับ
อันนี้
ประมาณ
ความยาวลง
คืบหนึ่งแล้ว
หนึ่งคืบกว่าครับ
อืม
คืบกว่า
ยอดเลย
ความความสมบูรณ์ความหนาแน่น เพราะว่าปีปีก่อนนู้นเราหว่านเอง
อืม
แต่ช่วงนั้นอ่าให้พี่น้องเขามาช่วยหว่านให้ เขาใช้เครื่อง
ปีปี ปีนี้พี่น้องจัดการให้ป่ะ
จัดการให้
เขาจะหนาเป็นพิเศษหน่อย
ทีนี้เขาหนาครับ ปกติจะใช้ประมาณห้าหกสิบกิโล
เออ
ต่อตรงนี้นะมันมันพื้นที่นี้สามไร่นะนานี้
นานี่สามไร่
ครับแต่อันนี้เขา พอสามกระสอบ ยิงไอ้กับเครื่องพ่นกับเครื่อง
อืม
ตกไปเป็นร้อยร้อยกิโลอ่ะเฉพาะนานี้
อืม
ทั้งสองข้างเลย ร้อยร้อยกว่ากิโลเห็นไหมความหนาแน่น
พันใช้พันประมาณร้อยกว่ากิโล
ใช่ครับ
ตกประมาณสามไร่ห้าสิบโลเจ็ดอ๋อเจ็ดไร่เหรอสองนานี่
เจ็ดเจ็ดไร่ครับตรงนี้เจ็ดไร่ กับเจ็ดไร่สองข้างหน้าแล้วประมาณสามไร่ครึ่ง
อืม
ตรงนี้เจ็ดไร่ ใช้พันไปสองร้อยกว่ากิโล นี่ในความหนา
<laughs>
เดี๋ยวค่อยดูผลผลิตปีนี้ว่ามันจะได้เท่าปีที่แล้วหรือเปล่า
อืม
อ่า
แต่ตรงนี้สวยกว่าปีที่แล้วนะ
แต่ สวยสวยกว่า
เออเพราะปีที่แล้วฝั่งฝั่งนี้มันบางๆแล้ว
เพราะว่าอันนี้มันย่อยสลายของฟางไง
เม็ดไม่ค่อยเต็มนะ
ทั้งฟาง มันย่อยสลายแล้วดู มันเริ่มนี่แล้ว
อืม
แต่ตรงนี้สวยเกิน ตรงนี้สวยเกินเลยล้มเลย
ล้มหน่อยนึง
เพราะว่าช่วง
แต่ก็ล้มเยอะอยู่เลยเยอะกว่าปีที่แล้ว
เยอะกว่าปีที่แล้ว ลมมันมา เห็นไหม ตรงนี้ รวงจะสั้นกว่าแต่รวงสั้นแต่ได้ความถี่
โอ้ นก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 
รวงสั้นเนี่ยจะได้ความความถี่ของต้น แต่ตรงแต่ก่อนรวงยาวแต่ต้นจะห่าง
อืม ต้นห่าง
เราจะคอยดูว่าระหว่างต้นห่างกับต้นถี่เนี่ยอันไหนจะได้ผลผลิตดีกว่า
ต้นแน่นกว่ากับห่างกว่า
ครับ ต้นแน่นแต่รวงสั้น
รวงสั้นกว่า
ครับแต่ปีที่แล้วเนี่ยต้นห่างแต่รวงยาว
อืม
คอยดูว่า
อันไหนจะดีกว่า
อันไหนจะดีกว่า แต่แต่ดูประเมินด้วยสายตาแล้วเนี่ยสวยอยู่ แต่ทางนี้นี่
ล้ม
ไปหมดเลยครับ
นี่
ตรงนี้ไปหมดเพราะว่ามันสวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
สวยเกินครับ อืม
พอไถ ไถกลบไป
หนักลมมาก็เรียบร้อย
ครับ แล้วมันสวยไม่แล้วไม่ได้ตัดด้วย
อืม
ตรงนี้เจ้าของมัวแต่ไม่สบายปีตอนตอนตอนช่วงตัด มัวแต่เข้าโรงพยาบาลก็เลยนี่เลย อ่ะก็ปีนี้แก้ไขอะไรไม่ได้ก็เอาตามนี้แหละ
ใช่
เดี๋ยวปีหน้าวางแผนเอ่อ การทำนาใหม่
อืม
แต่ตรงนี้ดูความมันจะหนาแน่นดู
ใช่โอ
พวกนก้ พวกนกเป็ดน้ำ
นกเป็ดน้ำครับ ลงกินปลาในน้ำ
ไม่มันจะเอามาบางทีมันจะไข่ จะไข่ในนี่นะทำเป็นรัง นี่ดูความหนาแน่นของ ข้าวอ่ะ นี่แหละ การไถกลบตอซังเนี่ยมันจะแปลกมันความสวยจะสวยแปลกทุกปี
อืม
การพัฒนาการเพราะว่าแต่ก่อนนาแถวนี้นี่ จะไม่สวยเท่านี้นะแต่พอเราไถเรื่อยๆ ไถ
เคยทำได้กี่ไร่นะตอนนั้น
ตอนนั้น ยี่สิบไร่
ได้กี่กระสอบ
โอ้ไม่ใช่ยี่สิบตรงนี้ทำทั้งหมดเลยคือสามสิบสามไร่
ได้กี่กระสอบ
ตั้งแต่ปลูกอ้อยปลูกอะไรเนี่ยได้ข้าว อ่ายี่สิบกระสอบปานอ่ะยี่สิบกระสอบปานก็เฉลี่ยแล้วกระสอบละประมาณอ่า แปดสิบกิโลถ้าเป็นเออ
แปดสิบกิโล แปดสิบยี่สิบก็พัน
แต่ อืม แต่ตอนนั้นเราใช้แบบ
ตันกว่า ตันหกร้อย
ประมาณแปด ไปสองสิบหกอ่ะ
ตัน อืม
ประมาณตันหกร้อยอ่ะแต่ต้องจ้างเกี่ยวลงปีนั้นขาดทุนยับเยิน หลังจากที่ ตอนนั้นมันเรายังเขาเรียกว่าอะไรนะ ลองผิดลองถูกทำไปเรื่อยๆเราใช้เอ่อใช้ควายไถ
อืม
พอหลังจากนั้นก็ซื้อรถไถเล็กแบบเดินตาม
อืม
เราก็ไถกลบ ตอซังไถกลบฟางข้าว
อืม
ก็เลยพัฒนาการมาเรื่อยๆเราไม่เผาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาไม่เคยเผาฟางเลย
อืม
เราจะไถไถและตรงไหนที่มัน แต่ก่อนเขาจะทำลานอ่ะเป็นข้าวเป็นมัดมัดเกี่ยวไม่ใช่รถเกี่ยวนะใช้คือคน
อืม
แล้วไปตั้งเป็นกอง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 เอารถนวดมานวด
อืม
ไอ้ที่มันเป็นอ่าเรียกอะไรนะเป็นฟาง เป็นไอ้ที่เขาตะแกรงร่อนมาแล้วมันเป็นพวก อ่า
เศษเศษแกลบเศษ
แกลบ เป็นเศษนะเออเป็นเศษเป็นแกลบเป็นอะไรมันนี่แหละ
เศษ
เป็นข้าวลีบอ่ะที่เขาพ่นออกเราเอาตัวนั้นแหละมาเดินโรยตามที่ตรงไหนขี้เหร่แล้วเราจะ
อืมอืมอืม โรย
แล้วก็เอาฟางเนี่ยมาคลุกแล้วก็ไถกลบ
อืม
ไถกลบ
จนทำให้ทุกวันนี้ก็นี่ดูครับ
มาทุกวันนี้มันก็เริ่ม
โอ้โห
ดินมันดีขึ้นนะ แล้วใช้น้ำหมักชีวภาพสมัยนั้นเราใช้พวกกากน้ำตาล พวกผักสดที่มาแล้วก็หมักเป็นจุลินทรีย์
ทำทุกอย่างที่แบบรู้สึกว่าปรับปรุงดินได้นะ
กากน้ำตาลมาครับ ปรับปรุงดินทุกปีกากน้ำตาล
จากดินทรายแบบทรายแบบขาวๆเลยไหมนะ
ครับทรายทรายแดงทรายขาวเลยอ่ะ
ยุคตอนผมเด็กๆครับ ตอนเด็กยังเล่นกองทรายกันอยู่เลยมานา
ครับแถวนี้ อ่านี่นี่ นี่ครับดูตรงนี้แหละ แต่ก่อนตรงนี้ไม่
นี่นาลายขวางเราแล้ว
เออ มีความความสมบูรณ์ครับมันคือ ตอนแรงนี่มีแต่ต้นหญ้าครับนึกว่าตรงนี้จะไม่ได้แล้วอ่ะ
ได้นะเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะออกมานะ ถือว่าได้อยู่
เหมือนกับว่าพอ พอเขาเรียกอะไรนะ ฟางมันเน่า ฟางเน่าแล้วเขาเรียกว่าตัว อินทรีย์วัตถุ มันเริ่มย่อยสลายที่ที่ต้นข้าวเอาไปใช้งานได้อะ
สดชื่นครับวันนี้ ช่วงเย็นแดดส่องอ่อนๆมาเดินดูผลผลิต ปีนี้ไม่ได้อยู่ช่วยพ่อทำงานทำนาครับ อยู่ช่วยช่วง เตรียมดินนิดหน่อย
ใช้วิถีชีวิตที่ อะไรนะฝ่าคอนกรีต
ไปกรีดบ้างเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศ
นี่นี่ครับนี่ นี่นี่เริ่มย่อยสลายดีแล้วดูดูระบบการอันนี้รวงออกรวง
อืม
ตอนมันแรงอ่ะ นึกว่าไม่ได้เท่านี้นะ
อืม
นี่ดูดูทางนี้ นี่
สวยงามสวยงาม
เห็นแล้วชื่นใจอยู่
ชื่นใจชื่นใจ
ถึงแม้ว่าอาจจะได้ตรงนี้ความหนาแน่นอาจจะแพ้ปีที่แล้วแต่ดูรวงอ่ะ มันน่าจะส่วนใหญ่ตรงนู้น หญ้าเยอะเพราะว่ามันแล้งไม่มีน้ำใส่
อืม
นาเราเป็นนาดินดินโคกนาโดน นี่มัน
ไป
แต่ก็ถือว่าไม่เสียหายมากเท่าไหร่
ก็โอเคครับเดี๋ยว อัปเดตกันใหม่ตอนที่
ครับ
ข้าวน่าจะสุกแล้วแหละใกล้เก็บเกี่ยวก็จะมารอดูลุ้นกันครับว่า
ครับออกเหลืองๆเลย
ทำพื้นที่เท่าปีที่แล้ว ผลผลิตจะออกมาได้เท่าปีก่อนหรือเปล่าปีก่อนได้กี่กระสอบนะครับ
อ่าปีก่อนทำข้างหลังนั้นอันนี้ได้สองร้อยกว่ากระสอบ
สองร้อยกว่ากระสอบเนาะ
สองร้อยหกสิบกว่านะ
สองร้อยหกสิบกว่า
แต่ตรงนั้นเราไม่ได้ปลูกอ้อยตรงนั้นหวานด้วยแต่มันก็ต้องลดจาก
อ่า
หักตัวนั้นออก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่แต่มันจะไปเพิ่มตัวตัวเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวมาดูสัดส่วนกัน
สัดส่วนการนั่นนะ
ก็หวังว่าจะได้ ไม่ ต่ำกว่าปีที่แล้วครับ ก็ดูแล้วก็
ถ้าต่ำอาจจะต่ำกว่านิดหน่อย
ต่ำนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าปีปีนี้นี่แรงมากเลย
อืมปีนี้มันแรงมาก
แล้วลด
โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน คลิปต่อไปนะครับ
โอ้แต่ โอ้แต่แต่รวงปีนี้นี่